สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EddieShare Channel นะครับ วันนี้นะครับเอารองเท้า New Balance 990 V3 นะครับ ที่ทำการ collab กับ Dtlr มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ ตัวนี้ก็ บอกว่า ยังไงดี คือคนสนใจค่อนข้างจะน้อยเนาะเพราะว่าเรื่องของสีสันนั่นเองนะครับ แต่ตัวนี้ผมก็ชอบนะ ผมชอบอะไรที่มันแปลกๆเนาะ แต่ในรุ่นก่อนหน้าเนี่ยตัว 2002R เนี่ยผมว่าตัวนั้นไม่ค่อยเท่าไหร่ ผมก็เลยไม่ซื้อนะครับ โดยงานของ Dtlr เนี่ยในปีที่แล้วก็ออกมาค่อนข้างจะสวยงามนะครับ เป็นสีเทาเนาะใครๆก็น่าจะรู้จักกันดีในรุ่น 992 นะครับ อ่ะ มาดูตัวนี้กันนะครับว่าเป็นยังไงนะว่าถูกใจกันหรือเปล่าเนาะ ตัวนี้ถูก restock มาใหม่นะครับในช่วงวัน 2 วันที่ผ่านมานี่เองเนาะ ก็ในช่วงแรกเนี่ยก็ถือว่าขายดีไหม ก็พอได้นะพอได้ไม่ถือว่าดีมากนักนะครับขายดีมันต้องแบบว่าเอ้ยลงทีเดียวคือหมดเลยใช่ไหมแต่อันนี้คือยังเหลือสต็อกอยู่นะครับ อ่ะมาดูกันเลยเนาะกล่องนะครับก็เป็นกล่องในลักษณะสีเทานะ ต้องบอกว่ากล่องเมตรตัวนี้เป็นถือว่าเป็นกล่องใหม่นะสำหรับผมนะสำหรับผมไม่เคยมีกล่องในลักษณะแบบนี้แต่ใครหลายคนอาจจะได้กันแล้วนะครับ ก็เป็นกล่องสีเทา ตรงนี้ก็จะเขียนว่า New Balance นะครับ Made in USA แน่นอนตัวเป็น 990 V3 เป็น USA นะครับ ก็คือ Made US เนาะ ส่วน label นะครับ เขียนว่า M990 DT3 นั่นเองเนาะตัวนี้ก็เป็นรุ่นชื่อว่าMIAMI drive นะครับ นี่ด้านบนฝากล่องนะ เปิดมานะครับ ฟืบ ตรงนี้ เชือกผูกรองเท้านะครับแถมมาให้แน่นอนในรุ่นนี้นะครับ Dtlr เนี่ยเขา เป็นอะไรที่แบบว่าถ้าทำ collab กับ New Balance เนี่ยนะจะต้องมีเชือกผูกรองเท้าแถมมาให้เป็น extra แบบสีอื่นๆอะไรเงี้ยผมชอบนะ กระดาษนะครับมา แบบนี้นะเป็นโลโก้ New Balance แล้วก็เขียนว่า New Balance นะครับ ตัวนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะ ใครๆหลายคนคงเห็นมาแล้วเนาะ รองเท้านะครับเป็นในลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันอีกทีนะว่ารองเท้า รุ่นนี้นะ เป็นยังไงนะครับน่าซื้อหรือเปล่า เรามาดูกันทีละข้างครับ เรามาดูข้างขวากันก่อนนะรองเท้าเนี่ยเป็นโทนสีเทานะครับแล้วก็จะเห็นว่ามีการตัดสีสีชมพูสีเขียวสีส้มเนาะ ตัวนี้ก็สไตล์แบบไมอามี่นะครับ ตัวนี้ upper แน่นอนนะครับ ก็เป็นหนังกลับผสมกับผ้าตะข่าย ส่วนตัว N นะครับ จะเห็นว่า มันจะมี2ชั้นเนาะก็คือด้านในเป็นสีเทานะครับ ขอบเนี่ย ก็จะเป็นสีเขียวกับสีขาว ซึ่งคู่นี้ถูกดีไซน์มา ถือว่าสวยอะ่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูข้างในกันนะว่ามันแตกต่างกันยังไงนะข้างนอกกับข้างในนะครับ ฝั่งด้านนอกนี่นะ อันนี้ผมเรียกฝั่งด้านนอกนะแล้วก็ฝั่งด้านในนะครับ ไล่มานะครับ ในโซนด้านหลังเนี่ยจะเห็นว่ามีสีเขียวนะครับ ตัวนี้เป็นหนังกลับ นะครับ เป็นหนังกลับแบบนี้ ส่วนสีส้มก็คือผ้าตะข่าย ส่วนสีชมพูตรงนี้นะครับ ก็ จะปั๊มลงไปนะ เป็นเหมือนทุกรุ่นเนี่ยก็เหมือนทุกรุ่นนะครับ ก็คือมีตัวเนี้ย 990 ก็จะเป็นโทนสีชมพู ครับตัวนี้ ส่วน midsole นะครับ มาในโทนสีเทานะ ด้านหลังนี่นะเป็นเทา ส่วนโซนครึ่งด้านหน้าจะเป็นขาวนะครับ ปลายหัวรองเท้าด้านหน้านะครับ จะเห็นโลโก้ NB เนาะแล้วก็เอาโซเนี่ยที่เป็นสีชมพู โลโก้ NB จะเป็นสีเขียวนะครับ ส่วนด้านบนหัวรองเท้านะครับ เป็นผ้าตะข่ายเนาะโอ้สวยงามนะครับ แน่นอนเป็นผ้าตะข่ายแบบนี้มัน คือผมชอบนะมันเงาดีนะครับ แล้วก็ตัดด้วยหนังนะครับสีเขียว ก็จะเป็นหนังในลักษณะแบบนี้ เป็นรูๆนะครับ นี่ ตรงปลายตรงนี้ก็ยังตัดด้วยสีส้มนะครับ ตัวนี้จะเป็นหนังแบบ เรียบๆนะ ไม่ใช่เป็นหนังกลับเนาะเป็นหนังแบบยังไงอะ ที่มันแบบแข็งๆเหมือนด้านข้างเนี่ยเหมือนตัว N ตัวนี้นะครับ ไล่ขึ้นมานะ ลิ้นรองเท้านะครับ เป็นผ้าตะข่าย ส่วนตรงกลางตัวนี้นะครับ ผมเห็นหลายๆท่านใน YouTube นะ ก็จะแบบสอดเชือกผูกรองเท้าแล้วให้ตัวนี้มันเด่นขึ้นมานะครับ ผมว่าดูดีนะ เดี๋ยวจะสอดให้ดูอีกทีนะครับ จะใส่เชือกผูกรองเท้าให้ดูนะว่าเวลาเราใส่แล้วเป็นยังไงบ้าง ส่วนปลายลิ้นรองเท้านะครับ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่า ลายตัวนี้ มันไม่ค่อยนูนมากเนาะมันแตกต่างกับในรุ่นก่อนหน้านะ ในรุ่นอื่นๆดีกว่าในรุ่นอื่นๆ ตัวนี้มันค่อนข้างจะแบบ ไม่ลึกเท่าไหร่นะ แล้วก็มีการใช้วัสดุที่มันรู้สึกว่ามันเป็นผ้าแบบนี้ เห็นไหมครับมันเป็นผ้าแบบนี้ ตัวนี้ผมไม่รู้ว่ามัน reflect ไว้นะเดี๋ยวค่อยมา test กันดูอีกทีหนึ่ง ส่วนตัวหนังสือตัวนี้นะครับก็จะเป็นพลาสติกเนาะ แล้วก็ตัวเขียวๆนี้จะนูนขึ้นมานะครับก็เขียนว่า New Balance USA ทำออกมาดีจริงๆนะครับรุ่นนี้ดีจริงๆนะ สวย ฝั่งด้านในนะครับก็จะเห็นว่ามี จุดที่แตกต่างกันนะ ก็คือตัว N นั่นเอง เนาะ แล้วก็มาดูโดยปกติกันก่อนนะดูทั่วไปกันก่อนป้ายตัวนี้อ่ะดูป้ายกันก่อนป้ายเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ที่ผมได้นะณตัวนี้นะ ก็คิดว่าในปีนี้รุ่นใหม่ๆน่าจะเป็นป้ายแบบนี้หมดแล้วก็กล่องอย่างที่เห็นนะครับ ส่วน upper เนาะก็จะเป็นวัสดุเหมือนกันนะครับเป็นหนังกลับแบบนี้สีเทา ตัดด้วยผ้าตาข่ายนะครับ ตัว N นะครับ เมื่อกี้ฝั่งด้านนอกเนี่ยเราจะเห็นเป็นสีเขียวเนาะแต่ตัวนี้เป็นขอบสีชมพูนะครับก็คือฝั่งด้านนอกนี้เขียว ฝั่งด้านในสีชมพูนะครับอันนี้ก็คือลูกเล่นที่ DTLR จัดมาให้เรานั่นเองนะครับ ส่วนโซนด้านหลังก็เหมือนกันนะครับเป็นผ้าตาข่ายสีส้มนะ ก็ตัดด้วยสีเขียวสีชมพูนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงโซนด้านล่างนะครับเราจะเห็นเป็นเทาอ่อนเทาเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับแล้วก็เป็นเทาอ่อนเหมือนกัน ตัวหนังสือสีเขียวนะครับ New Balance ตัวนี้ สวยนะครับ อะไรขึ้นมานะครับเป็นหนังกลับสีชมพูแล้วก็ ป้ายตัว New Balance ตัวนี้ ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงิน ตัวหนังสือสีขาวนะครับ พื้นตรงนี้ก็จะเป็นหนังกลับนะครับ สีเขียว ไล่มานะครับด้านบนสุดตัวนี้แน่นอน reflect แน่นอนนะครับเป็นปกติอยู่แล้ว ก็เขียนว่า made in USA นะครับ นี่ ส่วน outsole นะครับ outsole จะเห็นว่ามีสีเทา สีส้มแล้วก็สีชมพูนะครับ นี่เลย ตัวหนังสือนะครับ เป็นสีเขียวนะ จุดนี้ก็เป็นสีเขียวนะครับตัว N ตัวนี้ ก็เป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับที่เสริมเข้ามานะ ส่วนลิ้นรองเท้าด้านในผมลืมให้ดูนะตัวนี้เป็นผ้าตาข่ายเหมือนกันนะครับนี่ ผ้าตาข่ายสีบลอนด์เงินนะครับสีเทาแล้วกันถือว่าเป็นสีเทานะครับ แล้วก็ ตัวป้ายตัวนี้ Made in USA แน่นอน ถ้าไม่ใช่ Made in USA นี่ผิดเลยเนาะ เดี๋ยว insole ค่อยมาดูกันอีกทีนะ ว่าเป็นยังไงนะครับ เรามาดูข้างซ้ายกันสักนิดหนึ่ง ข้างซ้ายก็จะบอกว่ามันเหมือนกันกับข้างขวานะครับ ตัว N ตัวนี้ก็เป็นสีเขียวนะครับก็เหมือนกันนะ เหมือนกันนะครับ คือทำสีนี้มาเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ตัว V3 นี่นะผมก็ไม่ซื้อเหมือนกัน อันนี้พูดตรงๆแต่พอมันเป็น V3 แล้วรู้สึกว่ามันรับได้กับ คุณภาพของรองเท้า เพราะว่าโทนสีในลักษณะแบบนี้ ถามว่าที่ไทยนี่จะโอเคไหมบางทีอาจจะไม่เท่าไหร่นะ แต่ที่อเมริกามันก็ยังโอเคอยู่ เพราะว่าในช่วงของ เข้า Summer อะไรอย่างนี้เนาะคนก็จะชอบแบบเรื่องสีสันกันซะมากนะครับ ใส่ให้มันดูสดใสอะไรเงี้ยเข้ากับบรรยากาศที่มันแบบอากาศอุณหภูมิที่มันสูงขึ้นนะครับ มันก็จะได้ดูแบบ ยังไงดูสดชื่นน่ะ เนาะยิ่งเขียวอย่างเงี้ย มันดูสดชื่นนะครับสีชมพูสีส้มอะไรเงี้ยผมว่า มันโอเคนะแต่ที่ไทยเป็นคือร้อนเป็นปกติอยู่แล้วเนาะก็เลยอาจจะ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะในโทนสีนี้ นะครับอ่ะเรามาดู insole กันนะครับ insole นี่เลย เดี๋ยวขอแกะดูนะ แกะได้ไหม แต่ปกติมันต้องแกะได้เนาะมันต้องถอดออกมาได้ ถอดมาได้นะครับ ก็ insole นะครับเป็นในลักษณะแบบนี้นะ คือสีดำนะครับ แล้วก็มีโลโก้ตรงนี้นะแล้วก็มีนกนะครับ นกสีชมพู ต้น อันนี้น่าจะต้นมะพร้าวเนาะ คิดว่านะ หรือว่าต้นอะไร <laughs> หรือว่าต้นปาล์มอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะ ก็เขาดีไซน์มาในลักษณะแบบนี้เนาะ ส่วนด้านหลังนะครับก็เป็นดำล้วนๆแบบนี้ เดี๋ยวจะผูกเชือกผูกรองเท้าให้ดูนะว่า สีขาวเนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วเดี๋ยว จะพยายามผูกให้ครบสีแล้วกันแล้วก็ on feet ให้ดูนะครับว่าแต่ละสี เป็นยังไงนี่นะครับก็คือผูกเชือกผูกรองเท้าแล้วจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะ เห็นไหม ดูหล่อขึ้นทันทีนะครับ นี่เลย โอเคเดี๋ยวมา test ดู จุด reflect กันสักหน่อยนะครับก่อนที่จะไป on feet กันนะ ก่อนนี่นะครับคือจุด reflect นะครับเราจะเห็นว่าแน่นอนตัว N นะครับที่เด่นชัดนี่นะ นี่เลย อันนี้คือฝั่งด้านนอกนะครับ เวลากลางคืนนะเนี่ยรองเท้าของ New Balance เนี่ย ผ้าตาข่ายนะครับจุดเด่นเลยเห็นไหม มันจะเกิดการแบบสะท้อนแสงกันนิดนิดหน่อยๆนี่นะผ้าตาข่ายของเขานะ ส่วนตรงหัวรองเท้านะครับปลายหัวรองเท้าจุดนี้นะ ปลายเนี่ยเล็กๆตรงนี้ จะมีการ reflect อยู่นะครับ ส่วนสีส้มนี้ไม่นะครับไม่ reflect นะแล้วก็ลิ้นรองเท้าด้านบนไม่นะครับ จะมีตัว N เท่านั้นเนาะแล้วก็ปลาย ส่วนอีกจุดนึงก็คือด้านหลังนั่นเองนะครับ ด้านบนนะครับ นี่ ก็คือ4จุดนะครับในรองเท้ารุ่นนี้นะ ที่ reflect ที่เห็นได้ชัดนะครับ ตัวปลายเนี่ยอาจจะเล็กน้อยนะตัวนี้นะ เล็กน้อยนะครับโอเคเราไปดู on feet กันครับ ก็ถ้าใครชอบในรองเท้ารุ่นนี้นะ ก็คือเลือกตรงไซส์นะครับ 990 V3 เลือกตรงไซส์เนาะ รุ่นนี้แน่นอนก็อย่างที่on feed ไปให้ดูนะครับ ก็คือมีเชือกผูกรองเท้า ครับเป็น extra มาให้ แน่ คุณก็ไม่ต้องไปหาซื้อแล้ว ที่จริงเขาน่าจะแถมสีส้มมาให้อีกสักสีนะ ผมว่านะมันจะแบบ ครบชุดจริงๆ ถ้าใครอยากได้นะ ก็ลองหาคน pre นะครับ ตอนนี้ของยังพอมีอยู่นะ เพราะว่าเขา restock มานะครับ อย่างที่ผมบอก ก็คือ restock ขึ้นมาใหม่ ก่อนหน้าก็คือแบบใกล้จะหมดแล้วแหละ มันเหลือแค่ไซส์8กับ8ครึ่งแค่นั้นเอง นะครับ ตอนนี้เขาก็ restock มาให้ทุกไซส์เรียบร้อยแล้ว แต่ผมไม่รู้นะว่าณวันนี้ จะเหลือเท่าไหร่บ้าง เหลือไซส์อะไรบ้างนะครับ ส่วนใหญ่จะไซส์ใหญ่เนี่ยค่อนข้างจะหมดเร็ว เพราะว่าฝรั่งเขาค่อนข้างจะชอบในโทนในลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีครับ